ก็เป็นข่าวไปในบางจุดเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่เพื่อที่จะมาขยายให้เห็นภาพใหญ่เนี่ยผมเท้าความนิดหนึ่งก็แล้วกันเมื่อวาน วัชระเพชรทองนะฮะ
เดอะแจ็คเนี่ยนะ
เดอะแจ็คนะฮะเดอะแจ็คที่เปิดตรงนั้นตรงนี้จนกระทั่งเรารู้ว่าเอ้าเสี่ยเปียงไปแล้วเหรอ
อืม
อันนั้นฝีมือเขานะครับ
อื
ฝีมือเขาเพราะทุกคนก็ไปเฝ้าดูว่าคนนั้นบ้างคนนี้บ้างเฮ้ยเสี่ยเปียงยังอยู่
ม อืมอืม
นะฮะ วัชระเพชรทองเปิดเลยไปก่อนใครอีก
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อวานวัชระเพชรทองเข้าไปยื่นหนังสือถึงปปช.ขอให้มีการตรวจสอบนะครับ ที่สนามบินดอนเมืองนะฮะตรงเฉพาะจุดที่มันเป็นจุดจอดเครื่องบินของเอกชนเขาเรียกเครื่องบินเจ็ตอะพี่โก้ นะฮะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเจ็ต
เป็นเจ็ต
เป็น
นะฮะ จุดที่จอดเครื่องบินของเอกชนเนี่ยปรากฏว่ามันมีการทำประตูนะฮะประตูทางลับเหมือนกับรูอันไม่ใช่รูหนูนะพี่โก้เนี่ยนะฮะ
รูหนู
รูหนูอ่ะเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าออกได้โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบตม.หรือ ศุลกากร นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่มีรายเดียวนะครับ โซนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโซนที่จอดเครื่องบินเอกชน
ถ้าสังเกตในรูปเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมีรั้วกั้นเห็นไหมมีเพราะฉะนั้นไอ้ด้านที่ฝั่งซ้ายที่เราเห็นเนี่ยอันนี้ทะลุออกมาพื้นที่สาธารณะเลยแต่ที่มีรั้วกั้นเนี่ยอันนั้นยังถือเป็นพื้นที่ที่อยู่ส่วนในของสนามบิน
ครับ มีรั้วกั้น เอาเป็นว่าเฉพาะรายนี้มีทางออกพิเศษของตัวเองที่เรียกว่ารูหนู
รูหนู
รูหนูนะส่วนรายอื่นเนี่ยมีกำแพงสูงท่วมหัวนะฮะเข้าทางไหนครับนะทีมงานพาไปดู เขาบอกว่าเข้าทาง
หมายถึงเส้นทางใช่ไหม
นะฮะเส้นทางจากถนนวิภาวดีจะอยู่ในพิกัดที่นะฮะอันนี้จะอยู่ห่างอีกทางหนึ่ง ซอยวิภาวดี
มีวิภาวดี72
72มันจะมีทางทะลุทะลวงข้างในเขาก็ยังสงสัยอีกเหมือนกันว่าเอางบที่ไหนมาทำ
อ๋อนี่เข้ามาทางนี้ทางที่โค้งๆมาเนี่ย
นะฮะ พอเข้าไปในวิภา72แล้วเนี่ยมันมีจุดกลับรถที่ขึ้นสะพานโอ้โหลงวิภาวดีได้อีก
อ๋อ
นะฮะ อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูต่อไปว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยคุณภาคตามรูปก็แล้วกันเอา
นะ ฮะ ทีนี้มันมีจุดพิกัดใหญ่ว่าเข้าทางไหนมันอยู่ที่ปั๊มที่เขาเรียกว่าปั๊มปตท.นะท่าอากาศยาน2อันนี้คือพิกัดที่อยู่ติดกับถนนเลยเนี่ยเข้าไปตรงนี้แหละมันก็จะทะลวง
ไอ้ตรงที่ปักหมุดสีแดง
นั่นน่ะคือพิกัดที่เข้าไป
ด้านซ้ายที่อยู่ข้างบนที่เขียนว่าปตท ท่า
ท่าอากาศยาน
อากาศยาน
2เข้าซอยไปก็เขาเรียกว่าเป็นถนนโรงเก็บเครื่องบินของเอกชน เข้าไปประมาณสัก80 เมตรจะอยู่ซ้ายมือนะ
ในภาพนี้เนี่ยคือตรงหัวบนที่เป็นสีแดงๆจางๆนั่นแหละคือไอ้โรงเก็บเครื่องบิน
ฮะ ครับ คือพอเข้าไประยะที่ผมบอกเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้มีประตูเหล็กกั้นพร้อมข้อความเขตหวงห้าม นะอันนี้คือเขาท้าให้สื่อไปดูเลยนะฮะทีนี้ยังไงครับ อย่างที่บอกว่าทุกรายนั้นนะมีกำแพงสูงท่วมหัวแต่มีอยู่รายหนึ่งที่เป็นรูหนูเนี่ย ปรากฏว่าทำทางเว้าเข้าไปถึงที่โรงจอดเลยครับพี่โก้ครับ ทางที่โรงจอดตรงนี้มีประตูที่เรียกว่า รูหนู นะไม่รู้กุญแจอยู่กับใครคงไม่ได้แจกว่าอะไรไหนอยากจะมาปั๊มกุญแจไปก็ได้คงไม่ใช่
ผมได้ยินว่าก็มีคนถือ
นะ
กุญแจพิเศษนี้
โอ้โห นี่แหละครับ
ก็เข้าออกได้
เข้าออก
คำถามมันมีอยู่ว่าเอ๊ะมันทำเพื่ออะไร
ครับ
แล้วมันผิดกฎระเบียบของสนามบินไหม
นี่แหละครับ มันก็จะระบบระเบียบทั้งหลายที่เขาเรียก ICAO อะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะต้องมีระเบียบว่ามันจะต้องมีความปลอดภัยจะเข้าจะออกมันก็ต้องผ่านทางไอ้เกตทางอะไรที่คนทั่วไปเขาเข้าเขาออกอ่ะพี่โก้
ฮะ อืม
เพราะงั้นมันก็ควบคุมไม่ได้ปรากฏว่าเนี่ยกลายเป็นรูหนู
อืม
ทางลับเข้าออกสนามบินดอนเมืองเฉพาะตรงนี้มี2ประเด็นประเด็นแรกก็คือ กระทำโดยที่ชอบหรือไม่ชอบผิดกฎหมายหรือเปล่า อีกอันหนึ่งก็คือเอ๊ะงบประมาณไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนนะจะเป็นกรมทางหลวงหรือกรมอะไรก็ตาม
อ๋อที่ไปตัดถนนน่ะเหรอ
ไปตัดถนนให้อีกอำนืวยความสะดวกชนิดที่ว่าเจาะรูทะลุแล้วยังไม่พอยังมีทางเข้าออกที่สามารถเชื่อมกับถนนหลักโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขา
อ ม อื
อันนี้คือ2 ประเด็นเพราะฉะนั้นตัดภาพกลับมานะครับ
ม ก็มีคุณพี่วัชระแกให้สัมภาษณ์ไว้นี่ เอามาเปิดหน่อยไหม
เอาไปฟังเสียงก่อนดีกว่า
ฟังดู
ฟังเสียงวัชระเขาให้ภาพรวมว่าเป็นอย่างไรครับ
สื่อมวลชนที่เคารพพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ขณะนี้ยืนอยู่ที่ ใกล้ๆติดกับรั้วของสนามบินดอนเมืองครับ ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนว่ามีการสร้างประตูเข้าออกโรงเก็บเครื่องบินของเอกชนโดยสามารถเข้าออกได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรเลยแม้แต่นิดเดียว จึงขอถามกรมการบินพลเรือนกระทรวงคมนาคม ที่มีการสร้างประตูดังกล่าวตั้งแต่ประมาณปี 2562 หรือ 2563 เป็นต้นมานั้น ประตูเล็กๆบานนี้ เป็นประตูที่ เปิดเข้าไปยังโรงเก็บเครื่องบินของท่านใด และมีการตรวจ ทางพิธีการทางศุลกากรหรือไม่ ใช้เป็นสถานที่ที่ ไปมาของผู้ใดและสามารถบินเข้าออกนอกประเทศได้ตลอดเวลาใช่หรือไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้จะผิดกฎการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือไม่ ผมในฐานะที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนก็ขอประสานไปยังหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะได้โปรดดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เพื่อความมั่นคงของประเทศ ในอนาคตขอกราบขอบพระคุณ
อืมเอ๊ะนี่แกไปยื่นปปชใช่ไหม
ไปยื่นปปช.ขอให้ปปช.ตรวจสอบนะมีตามลำดับดังนี้ 1. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทุกท่านที่เกี่ยวข้อง 2. อธิบดีกรมการบินพลเรือนทุกท่าน 3. กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานจำกัดมหาชนและผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเขตการบินทุกท่าน
ดูที่เครื่องบิน
4. บริษัทเอกชนและกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกราย และในการไปยื่นต่อปปช.เมื่อวานนะครับดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นในภาพนั้นเนี่ยยังขอให้ปปช.เรียกวัตถุพยานที่เป็นสำเนากล้องวงจรปิด บริเวณดังกล่าวย้อนหลัง60-90 วันมาเก็บไว้ที่ปปช.โดยด่วนมันต้องเห็นนะพี่โก้ใครเข้าใครออกตรงนั้น
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราเคยมองภาพเกี่ยวกับช่องทางธรรมชาติเนี่ยมันต้องไปถึงประจันตคามถึงชายแดนน่ะ
ฮะ อ๋อ
แต่นี่หลุดจากถนนวิภาวดีเข้าไปถ้าตรงนี้
คือ เข้าไปเลย เข้าปุ๊บบินขึ้นเลย
ก็มันไม่ต้องผ่านอะไรมันก็เหมือนกับเป็นช่องทางธรรมชาติโดยไกลๆนี่เอง
โอ้ อืมเอาคนมาลงก็ได้นะแอบเข้าประเทศแบบเงียบๆแล้วก็ออกไปแบบเงียบๆอืม
โอ้โห ครับ ก็แหมมันเข้าโดยไม่ต้องผ่านอะไรจะเอาใครมาก็ได้
แต่ความจริงเรื่องนี้มันก็สืบค้นไม่ยากนี่ก็ไปดูว่าเปิดพลั่วเข้าไปเนี่ยแล้วเครื่องบินใครจอด
ครับ อ๋อ
มัน
เขาบอกว่าลายอื่นๆเข้าไม่ได้มีเฉพาะลายนี้
ก็รู้แล้ว เอามันก็รู้แล้วถ้างั้น
ก็รู้แล้ว
อ่า
นะฮะ
แล้วแจ็คไม่รู้เหรอ หรือแจ็ครู้แต่พูดไม่ได้
ก็รู้แล้วแต่ยังอาจจะต้องให้ปปช.ที่เขามีหน้าที่โดยตรงเป็นคนไป
อื ม
ตรวจสอบ
อ่ะ
แล้วก็ดูว่าอาการกระทำที่ว่านี้นั้นเนี่ยตั้งแต่เจาะรูนะฮะยันจนกระทั่งทำทางเชื่อมอะไรทั้งหมดที่ผมนำมาเรียนไปเมื่อสักครู่นั้นเนี่ยก็มันเป็นเมื่อ
มันต้องไม่ธรรมดานะ
เอา
ตัดถนนมาได้ แล้วเปิดรูได้ขนาดนี้
ก็แถมยังข้างในที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นภาพยังมีจุดยูเทิร์นและวกกลับมามีทางขึ้นทางลงอยู่ต่างหากด้วย
มันก็เป็นปริศนาพอสมควรว่าแบบเอ๊ะ เพื่ออะไรยังไงหรือบางคนเขาต้องใช้บริการบ่อยเขาต้อง ใช่ไหมเขาทำเพื่อสาธารณประโยชน์เปล่า
อ๋อว่า
ต้องรีบไปขน
รีบ ช้านิดเดียวก็ไม่ทัน
ใช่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 
ต้องรีบ มีกฎหมายเปิดมีกฎหมายอนุญาตเนี่ยอย่างทางที่เป็นจุดยูเทิร์นเสร็จปั๊บไปขึ้น
คือผมว่าพูดมาถึงนาทีนี้หลายคนก็พอนึกออกแล้วว่าของใครอะนะ
เครื่องบินมีไม่กี่คนหรอก
แต่เราไม่พูดแล้ว
นะเราไม่พูดให้ท่านผู้ชมนะฮะแต่ ถ้าใครที่นะดูอยู่หรือทีมงานและเห็นว่าเฮ้ย วัชระนะ
เลอะเทอะ
เลอะเทอะไปเสียเวลาทำอย่างอื่นยื่นปปช.ดีกว่าอย่างเนี้ยมันมีกฎหมายรองรับเขาให้ทำได้ก็สุดแท้แต่
อืม
นะแล้วก็เช่นเดียวกันกับเราที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยและมาขยายความต่อนะหนึ่งเมื่อวานนะใช้หนังตัวอย่างเอาไว้แล้วลืม
อืม
สองก็มาลงในรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
นะครับว่านอก
ฟัง ฟังอย่างนี้นี่แจ็คน้อยใจนะ
ไม่ต้องน้อยใจหรอกนะฮะก็เพราะนั้นก็มาขยายเห็นแบบเต็มๆนะฮะซึ่งเมื่อเช้าผมก็ฟังพี่โก้พูดในรายการวิทยุบ้างเมื่อวานผมจัดรายการวิทยุผมก็ไปพูด
อืม อืม
นะฮะเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ยมาขยายเห็นภาพใหญ่ให้ชัดยิ่งขึ้นก็รอหน่วยงานที่ใครเกี่ยวข้องก็ต้องไปตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรก็เท่านั้นแหละครับพี่โก้ครับเราไม่ได้สรุปว่าผิดถูกนะเพียงแต่ว่า
อืม ของใครก็ไม่รู้นะ
หนึ่งของใคร
อ่า
สอง ทำได้อย่างไร
อืม
สามกฎหมายเปิดช่องไหม
อืม
นะฮะแล้วก็4 5ก็จะตามมาเรื่อยๆ